ท่านอาจารย์คะดิฉันขึ้นต้นรายการไว้บอกว่าพุทธวจนะเนี่ยมีปาฏิหาริย์อยู่ข้างในนั้น
อืม
หลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่าดิฉันโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วเป็นอย่างไรคะท่านคะ
อืม อืม ก็ จริงๆแล้วคำที่หลุดออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นคำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์อย่างไรก็คือคนที่ฟังแล้วเนี่ยจะสามารถ เข้าถึงความไม่ตายได้ ซึ่งพระเจ้าบอกว่าน้อยคนนักที่จะมองมองออกหรือมองเห็นว่าตรงเนี้ยคือปาฏิหาริย์
ค่ะ
มักจะไปมองเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็น เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะ พระองค์ก็เลยอธิบายอิทธิปาฏิหาริย์ ให้ฟังว่าอิทธิปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร
ค่ะ
นะการเหาะได้นะการลอยไปในอากาศทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์การ ดำลงในดินได้เหมือนดำลงในน้ำการเดินบนน้ำได้เหมือนเดินบนแผ่นดิน การเดินทะลุภูเขากำแพงไปดุจในอากาศว่างๆการแปลงกายหลายคนเป็นคนเดียวให้คนเดียวให้เป็นหลายคน ก็นี่คือลักษณะของอิทธิปาฏิหาริย์หรือแสดงอำนาจทางกายไปได้ตลอดจนถึงพรหมโลก นะ อาเทศนาปาฏิหาริย์พระองค์ก็อธิบายว่า เป็นการไปรู้จิตคนอื่นนะจิตมนุษย์จิตเทวดาจิตพรหมว่าคิดยังไงอะไรยังไงนะใครมีสมาธิขั้นไหนขั้นไหนรู้นี่คืออาเทศนาปาฏิหาริย์ แต่พระองค์ก็บอกว่าทั้งสองปาฏิหาริย์เนี้ยก็ยังไม่พ้นการเกิดแก่เจ็บตาย นะยังต้องตายอยู่ดีพระองค์จึงบอกว่าพระองค์รู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง และพระองค์ก็บอกว่าพระองค์จะสรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์ สาสนีสาสนังแปลว่าคำพูดคำบอกคำสอน คำพูดที่หลุดออกจากปาก นะ ซึ่งประกอบด้วยปาฏิหาริย์คือคำของตถาคต ด้วยการพูดบอกว่าท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนี้ นะจงคิดอย่างนี้อย่าคิดอย่างนี้จงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่าทำไว้ในใจอย่างนี้ ท่านจงละสิ่งสิ่งนี้เสีย ท่านจงเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้แล้วแลอยู่อย่างนี้นะ ด้วยการทำอย่างเนี้ยตามที่บอกสอนไปเนี่ย จะทำให้เขาคนนั้นเนี่ยเข้าถึงความไม่ตายได้ ไม่ต้องตายต่อไป นี่คือปาฏิหาริย์ที่พระองค์บอกว่า เป็นสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนเนี่ย ต้องรู้จักต้องเข้าถึง นะเป็นอันดับแรกของชีวิต
ปาฏิหาริย์ที่เราจะพูดกันถึงในรายการนี้จึงเป็นปาฏิหาริย์แบบไหนคะท่านคะ
เป็นปาฏิหาริย์แบบอนุสาสนี
อ๋อไม่แถมอิทธิซะหน่อยหรอคะ
เอ่อก็ เอ่อมันพ้นจากความตายไม่ได้นะ
นะคะพูดไปก็เหมือนเสียเวลาอย่างนั้นหรือไงคะ
ก็ พระเจ้าบอกเสียเวลา
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จึงกราบเรียนท่านว่ารายการพุทธวจนะนี้นะคะเหนือถ้าจะว่าไปอนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับสองปาฏิหาริย์แรก
อือฮึ
เหนือกว่าเยอะเลยถูกไหมคะ
โอ้เหนือกว่ามาก
นะคะ
เพราะว่าคนได้สองปาฏิหาริย์แรกยังต้องไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย
ค่ะ
ยังพ้นอบายไม่ได้
ค่ะ
แต่อนุสาสนีปาฏิหาริย์พ้นอบายได้ แค่นี้ก็เกินคุ้มแล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเรามีสิ่งที่ดีกว่าเหนือกว่าเยอะไม่ต้องไปห่วงว่าจะต้องไปทัวร์การเกิดในที่นั่นที่นี่อย่างที่ท่านอาจารย์พูด
อือฮึ
ก็ติดตามรับชมกันต่อไปเรื่อยๆในรายการนี้ค่ะ อาจจะขึ้นต้นรายการด้วยเรื่องของปาฏิหาริย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ที่ฉันอยากกราบเรียนท่านในวันนี้ก็คือจะถามเกี่ยวกับเรื่องของ
อือฮึ
ข้อธรรมที่บอกว่าโลกธรรมอะค่ะที่ว่ามีโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ
อือฮึ อ๋อ
มีสุขทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาเนี่ยนะคะเพราะดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องพื้นๆที่ทุกคนเนี่ย
อืม อือฮึ
คิดออก
อือฮึ
ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มีโอกาสเจอกันทั้งนั้น
อ่าฮะ
ก็อยากทราบว่าพระพุทธองค์เนี่ย ได้ตรัสในเรื่องนี้ไว้ในโอกาสใดคะท่านคะ
จริงๆพระองค์เนี่ย ตรัสสอนในเรื่องเนี้ยแล้วบอกว่าสามารถทำให้คนนั้นพ้นจากทุกข์ได้เลยนะ หลุดพ้นได้เลย ถ้าเราเห็นโทษของสิ่งสิ่งนี้จริงๆนะว่าสุขทุกข์
ค่ะ
นะ การมีลาภแล้วก็เสื่อมลาภ นะมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทา แปดอย่างเหล่านี้ นะ เป็นของที่มีอยู่ในโลก
ค่ะ
พระองค์ให้เห็น ให้เห็นคุณมัน ให้เห็นโทษมัน ถ้าเราเห็นอย่างนี้ในทุกๆแง่มุมนะทุกอัน ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราสามารถหลุดพ้นจากความยึดมั่นในขันธ์ห้าได้เลย เพราะขันธ์ห้ามันก็จะใช้ แสดงออกมาในอาการรูปแบบอย่างนี้แหละ นะมันปรุงแต่งมามันก็ปรุงแต่งในเรื่องสุขทุกข์ลาภยศสรรเสริญที่ ที่คนเรา ยึดถือกันอยู่ อย่างนี้ พุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าเวลาเรามีสุขก็ให้เห็นโทษของมันด้วย นะ เวลาเสื่อมนะก็รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นที่ถูกต้อง นะอย่างนี้
เริ่มใกล้ตัวเข้ามาแล้วเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดทุกข์ก็ได้ ทำให้เราพ้นทุกข์ก็ได้ป่ะคะ
ใช่
นะคะ ดังนั้นวันนี้คงจะต้องให้ท่านพูดจนกระทั่งทุกท่านมีความรู้สึกว่า สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้
อือฮึ
จากการเอาโลกธรรมแปดเนี่ยเป็นเครื่องมือ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็อย่างถ้าเราได้สรรเสริญมาเนี่ย พระองค์เคย <coughs> ได้ลาภมาได้สรรเสริญมาเนี่ยพระองค์ เคยตรัสว่าลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า นะ
ท่านประธานโทษค่ะขออีกสักครั้งได้ไหมคะ
ตำหนิได้ว่านะ อ่าฮะ
รู้สึกพอได้ยินแสบเผ็ดนี่ไหม <laughs> เป็นคำที่จัดว่าหนักนะคะถ้าคิดถึงว่าพระพุทธองค์ตรัสไว้เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ขออีกรอบหนึ่งค่ะท่านคะ
อ่าฮะ พระเจ้าตรัสสอนภิกษุว่าบอกภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุ พระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่านะ
เป็นอันตรายที่ทารุณ
แสบเผ็ดหยาบคาย
แสบเผ็ดมีหยาบคายด้วยเหรอ
มีหยาบคายด้วย
แล้วยังไงต่อเนี่ย หยาบคาย
อ่า
ขอต่ออีกนิดนึงค่ะ
ต่อพระนิพพาน
เพราะดิฉันโน้ตเลยค่ะ
อ่าฮะ
ต่อพระนิพพาน
อ่าอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ
ค่ะ
อืม ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า โยคะในที่นี้ก็เปรียบเหมือนเครื่องร้อยลัด นะ
ค่ะ
อ่าทำให้เราพัวพันอยู่ในเครื่องร้อยลัดตรงนี้อืม
ค่ะเดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นไปโยคะคล้ายๆกับสังโยชน์เหรอคะเพราะว่าจำได้
อืม อืมไม่คำว่าโยคะหมายถึง เป็นสองกรณีเช่นถ้าพระองค์บอกว่าให้เธอพึงกระทำโยคะกรรมนี่ก็คือการกระทำอย่างเป็นระบบโยคะในที่หมายถึงการประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นระบบ
ค่ะ
เพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้คือความดับทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ แต่ถ้าบอกว่าเป็นธรรมอันเกษมจากโยคะนี่ก็คือ เกษมคือปราศจากเครื่องร้อยลัด นะอ่า
อืม เดี๋ยวนะคะถ้าเป็นโยคะเราเรายิ่งตอนนี้เขามีโยคะร้อนโยคะเย็นโยคะโน่นโยคะนี่นี่เป็นคนละเรื่องแล้วนะคะกับโยคะของพระพุทธองค์
อ่าฮะ
เพราะพระพุทธองค์เรามักจะได้ยินคำว่าเป็นธรรม อันเกษมจากโยคะ
จากโยคะ อ่าฮะ
อันนี้แปลว่าปราศจากเครื่องร้อยรัด
เครื่องร้อยลัด
แต่ถ้าเป็นอะไรนะคะโยคะกรรม
อือฮึ
โยคะกรรมจะเป็นการประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นระบบ
อย่างเป็นระบบใช่ใช่
ท่านขออนุญาตให้ท่านช่วยกรุณา ลองยกตัวอย่างในการใช้
อ่าฮะ
คำกล่าวว่าโยคะกรรมที่แปลว่าประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นระบบอะค่ะ
ก็ อุปมาที่พระเจ้าบอกว่า เธอเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยาก นะ ที่เปรียบเหมือนน้ำท่วมโลกทั้งใบนะ แล้วมีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ำนั้นในน้ำมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง ลมก็พัดไม้ไผ่ไปเหนือใต้ออกตก ก็ถามสาวกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง นะจะไปเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวสาวกบอกยากมากพระเจ้าบอกเนี่ยแหละความยากในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ความยากในการได้มาเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าความยากที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก แต่ในขณะนี้เธอก็ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์แล้ว
ค่ะ
นี่ผ่านความยากตรงนี้มาแล้วกันเกือบทุกคน ให้เธอเนี่ยอย่าประมาทนะพึงกระทำโยคะกรรม
ค่ะ
เนี่ย พึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิด
อ๋อ
นี่ไงนี่ใช้โยคะกรรมอย่างนี้
โย โยคะกรรมในที่นี้ก็หมายความว่าให้ประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นระบบตามคำสอนของตถาคต
ใช่ ใช่ให้รู้อริยสัจสี่
นะคะ
นะ
ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของโยคะกรรมอันแรกดิฉันขออนุญาตทบทวนเลยนะคะในสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ยกเอาคำตรัสของพระพุทธองค์ออกมาพูดถึงลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย
อืม
ต่อพระนิพพาน
อืมต่อการบรรลุพระนิพพาน
ต่อการบรรลุพระนิพพาน
อือฮึ
เป็นธรรม อันเกษมจากโยคะ
อ่าฮะ
นะคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า
อืมอ่าฮะ
คือมีความรู้สึกแบบ
อ่อนใจเลย
ใช่ค่ะเพราะดิฉันมีความรู้สึกว่าไอ้นี่มันเป็นเรื่อง
เรื่องที่โลกเขาต้องการกันทั้งหมด
ใช่ค่ะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าพอถามตัวเองเนี่ย เราก็ยังอยากได้นะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากได้พระนิพพานนะคะท่านคะ
อืม อ่าแต่พระเจ้าก็บอกไง ต้องให้จบพระสูตร อ่า
<laughs> มีแต่ด้วยใช่ไหมคะ
นะ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ทีนี้ พระองค์ก็บอกต่อไปว่าอันหนึ่งลาภสักการะและเสียงยันยอที่เกิดขึ้นแล้วจักต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเธอ อืมนั่นลาภสักการะและเสียงยันยอมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนี่
ค่ะ
ในโลกใบนี้ พระองค์ก็เลยเตือนว่า อันหนึ่งลาภสักการะและเสียงเยินยออันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
จักต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเธอ
ค่ะ
อย่าให้เธอเนี่ยให้มันมาห่อหุ้ม สิ่งเหล่านี้มาห่อหุ้มจิตนะ ก็คืออย่าเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสิ่งนั้น อย่างเนี้ยอ่า
ค่ะทำไงได้ล่ะคะท่านพอเรามีมียศปุ๊บ
อ่าฮะ
ทีนี้คนก็อาจจะห่างเหินกันไป
อืม
มาแสดงความยินดีคนนั้นเชิญมาจะเลี้ยงฉลองให้หน่อย
อ่าฮะ ได้หมดนะโยม
แล้วจะไม่ให้ห่อหุ้มได้ไงคะ
วิธีทำทำยังไง
ค่ะ
พระเจ้าบอกอย่างนี้ พระเจ้ายกตัวอย่างพระองค์ ลาภสักการะเสียงยันยอที่เกิดขึ้นกับพระองค์เนี่ย ไม่มีสาวกคนไหนเทียบได้ มากที่สุด พระองค์บอกว่าก่อนได้ลาภสักการะนั้นพระองค์เคยวางจิตอย่างไรหลังจากนั้นพระองค์ก็วางจิตอย่างนั้น ง่ายนิดเดียวเห็นนะ
ค่ะ
เมื่อจิตเราไปกระทบกับลาภสักการะและเสียงยันยอแล้ว เราก็เอาจิตมาตั้งไว้อย่างเดิม พระเจ้าเคยเจริญอานาปานสติเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ เมื่อจิตเคลื่อนเข้าไปรับรู้ลาภสักการะและเสียงยันยอจากนั้นพระองค์ก็กลับมาตั้งจิตไว้ในอานาปานเหมือนเดิม เห็นนะ
ค่ะ
แค่นั้นเองวิธีง่ายๆไม่ลืมลมหายใจไม่ลืมกายกายคตาสติเท่านี้สิ่งนั้นก็ไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเราแล้ว แค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
นะ
คือเหมือนกับว่า อาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นค่านิยมของโลกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดโลกไม่ได้เป็นนิยมนิยายว่าเป็นสิ่งที่ดีก็คงไม่มีใครอยากได้ลาภสักการะ
อือฮึ อืม
แต่พอมันเป็นเป็นการสมมุติขึ้นมาอย่างนั้นหรือไงคะ
อือฮึ ใช่เป็น เป็นสิ่งที่ก็จะว่าสมมุติก็ได้หรือจะเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือสัมผัสรับรู้ก็ได้อย่างเนี้ย
ค่ะ คืออันนี้รวม
อ่าแต่ อ่าเราคือเราจะได้มีมีวิธีการจัดการสิ่งที่ อ่ามันต้องมาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราไง
ค่ะ
อืม
เป็น keyword สำคัญมากนะคะ
อือฮึ
หลังจากที่ได้ทรงเตือนว่าเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดและหยาบคายต่อพระนิพพาน
อือฮึ
แล้วเนี่ยก็ยังบอกว่าแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ
ต้องจักต้อง จักต้องไม่มาห่อหุ้มจิตของเธอ
ใช่ใช่
เกิดได้ วางใจให้ถูก
อือฮึ
ต้องเข้าใจว่า ได้มาแต่ไม่เอามายึดอย่างนั้นเลยไงคะ
ใช่ จะมีคำคล้ายๆอย่างนี้อีกว่า เหมือนกับ <coughs> มีคนถามว่าตถาคตมีการพูดอย่างไร นะ ก็คือ เวลาถ้อยคำที่พูดไปแล้วเนี่ย สัญญาจะไม่มานอนตามจิตของเรา ก็คือ
สัญญา
เราจะไม่ไม่เข้าไปข้องแวะหรือสิ่งที่พูดไปแล้วกล่าวไปแล้วก็ปล่อยวางไปเลย อย่างเนี้ยอ่า
คือไม่ไปนึกถึงมันอีก
ไม่ไปนึกถึงมันอีก
อันนี้หมายถึงคำพูดของคนทั่วๆไปด้วยเหรอคะ
นะ อืมไม่มีคนก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้ามีปกติมีการพูดอย่างไร
อ๋อค่ะ
นะพระองค์นี่พระองค์มีการพูดอย่างนี้ พูดไปแล้วก็คือสัญญาไม่มานอนตามพระองค์
อ๋อ
พระองค์ไม่เข้าพูดแล้วก็พูดไปจบไป
อ๋อ
อย่างเนี้ยไม่มาคิดว่าเอ๊ะฉันพูดถูกหรือผิดนะหรือว่าเอ๊ะอันนั้นจะทำให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือไม่นะใช่ไหมเรามักจะคิดเอ๊ะสิ่งที่เราพูดไปแล้วจะกระเทือนใจคนนั้นไหมคนนี้จะรักจะชอบจะเกลียดเราไหมเราพูดดีไหมกังวลอยู่นั่นน่ะนี่ไงสัญญานอนตาม
อืม ค่ะใช้คำว่าสัญญานอนตาม
อ่า อ่า
ท่านอาจารย์คะแต่ทีนี้ ถ้าเป็นพระพุทธองค์เนี่ย เข้าใจว่าท่านก็วางใจอย่างนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะท่านเนี่ยตรัสรู้จนจนไม่มีอะไรเป็นตัวตนแล้ว
อืม ใช่ ซึ่งก็คือหลักการเดียวกันจริงๆแล้วเราก็ใช้ได้ นั่นก็คือไม่เพลินนั่นเองไม่เพลินในสัญญา
คือคือดิฉันกำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าพระพุทธองค์เนี่ยเท่าที่เราได้ศึกษามาคือ
อืม
กว่าที่ท่านจะตรัสเนี่ยการตรัสของท่านเนี่ยคล้ายๆท่านเป็นบุคคลพิเศษถูกไหมคะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ย ท่านพูดอะไรก็ไม่ผิดถ้าพูดภาษาง่ายๆ
อือฮึ อือฮึ
คือสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยไม่เคยผิดเลยเนื่องจากท่านใช้สมาธิอย่างยิ่ง
อือฮึ
มีสติในการพูดทุกครั้ง
อือฮึ
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะพูดคราวใดจะไม่แย้งกันอย่างที่ท่านอาจารย์พยายามที่จะอธิบายพร่ำสอนอยู่เสมอ
อือฮึ
ก็จึงมีความพิเศษ
อือฮึ
ที่ท่านพูดไปแล้วท่านก็เลยไม่ต้องมาทุกข์สิคะเพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดน่ะ พูดยังไงก็
อือฮึ
ก็ดีไปหมดถูกไหมคะถูกต้องไปหมด
อาการจิตมนุษย์มันเป็นหมดนะ นั่นคือเราต้องมีสติตลอด
ค่ะ
พูดแล้วดีแล้วสมบูรณ์แล้วแต่ก็เอากลับมาคิดได้อยู่ดีอ่ะ
อื
ใช่ไหมเพราะมันเป็นธรรมชาติของจิตที่มันจะเข้าไปทำงานในขันธ์ทั้งสี่
มค่ะ ค่ะท่านอาจารย์คะทีนี้ดิฉันอยากจะพูดแทนคนที่ฟังรายการหรือชมรายการอยู่เนี่ยนะคะว่าก็คงจะกลับเรียนถามท่านเหมือนที่เป็นคำถามของท่านเองด้วย
ใช่ไหมอืม อืม อืม
ว่าในเมื่อคำถามของเราซึ่งเป็นปุถุชนเนี่ยมันอาจจะพูดไปแล้วเรารู้สึกเราไม่ควรพูดไปเลยนะพอมาทบทวนแล้ว
อืม
เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์ผิดๆพลาดๆอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
ก็วางจิตได้อย่างนี้เลยเหรอคะว่า สัญญา
ไม่มานอนตาม
ไม่มานอนตาม
ใช่
เหรอคะ
ก็คือเราพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด สัญญาเก่าๆมาปุ๊บทำยังไง กระพริบตาเดียวทิ้งไปเลย อย่างนี้ เพราะโยมไปแก้อะไรได้ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นวิธีแก้ก็คือเราต้องมีสติสัมปชัญญะขณะที่จะพูดจะทำจะคิดอะไร ในปัจจุบันแค่นั้นนะ
ค่ะ
นะอืม
อ๋อแล้วนี่ก็ เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับในเรื่อง
อ่า
แบบโลกธรรมแต่ที่ว่าจิต
อ่า
จิตไม่มาห่อหุ้ม
อ่าฮะ
จักจักไม่ต้องมาห่อหุ้มอยู่ที่จิต
อืมอืม
ในสิ่งที่พูดไปแล้วสัญญาไม่มานอนตามสัญญาคือจำในสิ่งที่พูดไปแล้วนะคะสัญญาแปลว่าจำได้หมายรู้
ใช่
ค่ะเมื่อกี้นี้พูดถึงลาภสักการะเสียงเยินยอโลกธรรมแปดนี่ ก็รวมอยู่ในลาภสักการะเสียงเยินยอนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ใช่
ค่ะ สุขทุกข์สรรเสริญนินทาต้องวางให้หมด
ใช่ต้องฝึกวาง
ค่ะ
นั่นคือต้องตามเห็นโทษ นะ
ทีนี้อย่างกับเราเป็นคนอื่นนะท่านคะ ถ้าสมมุติเราฟังอย่างเงี้ยดูเหมือนกับว่า มองในแง่ดีก่อนนะคะที่ดีของคนทั่วไปก็คือพวกลาภพวกสรรเสริญเยินยอ
อือฮึ
สมมุติว่าใครเขาได้ลาภเขาได้ยศ เราไป พลอยยินดีกับเขาหรือเราควรจะอยู่เฉยๆเพื่อที่จะได้ไม่ทำให้เขาเนี่ยต้องมาจัดการกับตัวเองเขามากยิ่งขึ้นยากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยท่านคะ หรือมันไม่เกี่ยวเราเป็นคนอื่นเราดูแต่ตัวเราเองไม่ต้องไปดูเรื่องคนอื่น
อืม โดยหลักเนี่ยดูตัวเราเองให้ให้ดีที่สุด
ค่ะ
ก่อนนะการกระทำการคิดการพูดการกระทำทางกาย พระเจ้าวางหลักไว้ก็คืออันดับแรกอย่าเบียดเบียนตนเอง และสองอย่าเบียดเบียนผู้อื่น
ค่ะ
อันที่สามเป็นประโยชน์ตนและเป็นประโยชน์ผู้อื่น
อืม
นะ
ค่ะอยากจะถามว่าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่เราไป ไปแสดงมุทิตาจิตหรือการไปการไปสรรเสริญการไปแสดงความยินดีในลาภสักการะที่ผู้อื่นได้
อือฮึ
ถือ ถือว่าเป็นเป็น เป็นการกระทำที่สมควรหรือว่าไม่สมควรกระทำ
ก็เป็นการกระทำที่สมควรอยู่ แต่คนคนนั้นต้องรู้จักพิจารณา อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนต้องคุมตัวเอง ใช่ไหมอ่า
คือท่านอาจารย์คะดิฉัน จำได้คลับคล้ายคลับคลานะคะไม่ทราบว่าถูกต้องหรือไม่เหมือนกับว่าจะมีพุทธวัตรทำนองที่ว่าไม่ให้ประจบใครอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
อืม อืม
การไปแสดงความยินดีในลักษณะนี้เนี่ยถือว่าเราไปประจบเขาหรือเปล่าหรือว่าคำสอนเนี่ยไม่มีอะไร
เออเจตนาไง
ค่ะ
มาดูเจตนา นั้นเจตนาของการประจบนะเจตนาของการแสดงมุทิตาจิตชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาได้กระทำความดี กับการประจบประแจงอาจจะมีเจตนาต้องการหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ใช่ไหมอาจจะสิ่งตอบแทนหรืออะไรอย่างนี้
อืม อ๋อค่ะ
นะ
ความรู้สึก นึกคิดนะคะที่เราพบกันอยู่เป็นธรรมดาในชีวิตประจำวันแล้วก็เรียกว่าในทุกๆคนก็ว่าได้เลยหรือเปล่าคะโลกธรรมแปดเนี่ยค่ะ
ใช่มีมีอยู่ในทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ
เป็นสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันอย่างเข้าใจ
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็เราสามารถจะได้ประโยชน์จากโลกธรรมแปดนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะซึ่งประโยชน์นั้นไม่ใช่ประโยชน์ธรรมดาถ้าฟังจากท่านอาจารย์เนี่ยดูเหมือนกับว่า ธรรมะของพระพุทธองค์ในทุกๆเรื่องเนี่ยไปลงรวมอยู่ในที่ผลอันสูงสุดหมดเลยนะคะ
นะฮะ
คือไปนิพพานได้หมดเลยนะคะ
ใช่ใช่ นั้นพระสูตรนี้พระเจ้าจะ <coughs> ถ้าเราดูแล้วเราจะเห็นว่าเอ๊ะ แหมเหมือนมันไม่น่าเชื่อว่าแค่ มองเห็นโลกธรรมแปดแล้วละโลกธรรมแปดได้เนี่ยหลุดพ้นได้เลย
ใช่ดูเป็นเป็นเป็นธรรมะตื้นๆธรรมดา
นะ ดูเหมือนตื้นๆธรรมดานะ
ค่ะ
แต่พอเราดูแล้วเนี่ยโลกธรรมแปดก็คือการหยิบเอาขันธ์ห้ามาใช้เป็นรูปแบบเลย
อืม
นะเพราะนั้นมันจะเหมือนกับ ทำเครื่องขูดเกลากิเลส สันเลขธรรมเลย
อันนี้เหรอคะ
ว่าเนี่ย อ่า หัวดื้อยกตนข่มท่านตนีมายาโอ้อวด มันใช้ขันธ์ห้ามาสำเร็จรูปแล้วแล้วถ้าเรา อดกลั้นตรงนี้ได้บรรเทาตรงนี้ได้ถ่ายถอนตรงนี้ได้นั่นน่ะขูดเกลากิเลสพุทธเจ้าบอกโดยตรงเลย
ค่ะ ท่านอาจารย์คะที่ท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมดหมายความว่า ดิฉันจะพยายามทำความเข้าใจเพื่อที่
อือฮึ
ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเข้าใจมากขึ้นนะคะ
อือฮึ
ว่าหมายความว่าถ้าเราไปพอใจหรือเปล่าคะในขันธ์ห้าหรือเปล่าคะ
ใช่ เอ่อ สุขทุกข์สรรเสริญลาภยศ มันคือใช้ขันธ์ห้าแสดงออกขึ้นมาทางนั้น โยมจะไปสรรเสริญใครโยมก็ต้องปรุงแต่งก่อนคิดก่อน ระลึกถึงเรื่องเก่าสัญญาสังขารปรุงใช่ไหมอ่าสรรเสริญแล้วเขาพอใจเรารู้สึกพอใจ คน รับฟังคนรับก็ ได้สัมผัสกับสุขเวทนา คนให้ก็สัมผัสกับสุขเวทนา
ค่ะ
ถ้าคนรับไม่พอใจหรือเราแสดงไปแล้วไม่ดีเราก็รับทุกขเวทนา มันตลอดเวลาเลยขันธ์ห้าแสดงอาการอยู่ตลอด
เท่ากับว่า
อืม
แค่ความรู้สึกยินดีในลาภ
อือฮึ
สมมุติเอาเรื่องเดียวก่อนนะคะ
อ่าฮะ
กระบวนการขันธ์ห้านี่ทำครบเลยใช่ไหมคะ
ทำครบเลยใช่
อ๋อค่ะ
นะ
ท่านลองคิดดูนะคะเพื่อที่จะได้เป็นการศึกษาแบบทำความเข้าใจไปด้วยเนี่ย สมมติว่าท่าน มีความสุขกับเรื่องอะไร
อ่าฮะ
สักเรื่องหนึ่งเราก็ไปยินดีในในรูป
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะแล้วความพอใจนั่นก็เป็นเรื่องของเวทนา
ใช่ ใช่
ที่เรามีสุขมีทุกข์เนี่ยแต่มันจะเกิดขึ้นมามันเกิดจากการที่เราต้องจำได้หมายรู้
ใช่ อือฮึ
ในสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าในเรื่องของสัญญาที่เป็นข้อที่สี่ของขันธ์ห้าคือเราจะต้องเกิดความรู้สึกเกิดการปรุงแต่ง
อืม
ในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะแล้วก็วิญญาณ
อือฮึที่เข้าไปรู้แจ้งในสิ่งนั้นๆ
จิตของเราก็ไปรู้แจ้งในสิ่งนั้น
จิตเรา ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องขันธ์ห้านี่ใหญ่ไหมคะท่าน
ก็เป็นเรื่องหลักเลย
ใหญ่แค่ไหนคะ
เป็นเป็นเรื่องหลักเลยที่เราต้องปล่อยวาง
นะคะ
ซึ่งมีคนถามพระเจ้าว่ามีอะไรนอกเหนือจากขันธ์ห้าไหมที่เราต้องปล่อยวางพระเจ้าบอกไม่มีแล้วมีแค่ขันธ์ห้า
อืม
อืมอืม และเหมือนอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับของอะไรก็ของขันธ์ห้า นะมันทุกอย่างมันรวมลงที่ขันธ์ห้าหมดเลย
ค่ะ
และขันธ์ห้าคืออะไรก็คือความเป็นตัวเราของเรา
งั้น
ก็คือตัวเรา
ตัวเราเองทั้งรูปและนามอือฮึ
ค่ะ ถ้าเข้าใจขันธ์ห้าเรื่องเดียวเนี่ยได้ไหมคะในการศึกษาพระพุทธศาสนา
ได้จบเลย พ้นทุกข์ได้เลย
โอ
ค่ะ
ใช่ไหม้อ่า